เมื่อเช้าตอนไปบิณฑบาตในหมู่บ้าน มีหมาตัวหนึ่งนะ ที่จริงก็คุ้นเคยกันอยู่ เห็นพระมามันก็มาเลย แต่ว่า มันมีช่วงหนึ่งที่มัน คงจะไปจดจ่อ อยู่กับพระรูปอื่น ตอนนั้นอาตมาก็เอาข้าวเหนียว นะ หนึ่งปั้นเนี่ย โยนให้มัน ทั้งที่ไม่ถูกตัวมันเลยนะ แต่พอมันเห็นก้อนข้าวเหนียวนี่ มันร้องทันทีเลยร้องด้วยความเจ็บปวด เคยเจอเหตุการณ์คล้ายๆแบบนี้แต่ว่า หมาตัวหนึ่งมันร้องเนี่ยเมื่อข้าวเหนียว ไปถูกตัวมัน แล้วมันก็ คงนึกว่าเป็นก้อนหิน มันก็เลยร้อง แต่ว่าตัวเมื่อเช้านี่ ข้าวเหนียวยังไม่ทันจะโดนตัวมันเลย พอมันเห็นก้อนข้าวเหนียว พุ่งเข้ามาที่ตัวมัน มันก็ร้องทันทีเลยด้วยความเจ็บปวด แล้วทำไมมันถึงร้องนะ ก็เพราะว่าเนี่ยตอนที่มันเห็นข้าวเหนียวเนี่ย มันไม่ได้เห็นว่าเป็นข้าวเหนียวนะ มันคิดว่าเป็นก้อนหิน แล้วพอคิดว่าเป็นก้อนหินเนี่ย มันก็ คง จำได้นะ ถึง ตอนที่โดนก้อนหินขว้าง อาจจะโดยเด็กชาวบ้าน ตอนที่มันโดนก้อนหินขว้างในอดีตเนี่ย เมื่อก้อนหินถูกตัวมันเจ็บ แล้วมันก็จดจำความเจ็บนั้นเอาไว้ และพอมันเห็น ก้อนข้าวเหนียว ซึ่งมันปรุงแต่งว่าเป็น ก้อนหิน แล้วคงคิดว่าเนี่ยเมื่อก้อนหินนั้นถูกตัวมัน มันก็จะรู้สึกเจ็บ หรือรู้สึกปวด แบบเดียวกับคราวก่อน ซึ่งไม่รู้เมื่อไหร่ อันนี้เรียกว่าความระลึกได้นะความจำได้นะ ถึงความเจ็บปวดในอดีต แล้วคิดว่า มันจะต้องเจ็บปวด อีกครั้งหนึ่ง พอ มันเชื่อมันจะต้องเจ็บปวดอีกครั้งหนึ่งก็เลย ร้องขึ้นมาเลย ทั้งที่ มันไม่ได้โดนก้อนหินสักก้อนเลยนะ ที่ขว้างใส่มัน เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่มีความเจ็บปวดทางกาย อย่างแน่นอน ถึงแม้ว่าก้อนข้าวเหนียวจะถูกมันมันก็แค่ รู้สึกมีของนิ่มๆมาถูกตัว มันไม่มีทุกขเวทนาทางกายเกิดขึ้นกับมันเลย แต่มันร้องนะ ไม่ใช่เพราะความตกใจอย่างเดียวนะแต่มันร้องด้วยความรู้สึก เจ็บปวดด้วย เป็นความเจ็บปวดที่ เกิดขึ้นจากการปรุงแต่งทั้งนั้นเลย มันทุกข์เพราะความคิดของมันนะ เริ่มตั้งแต่การปรุงแต่ง ว่าข้าวเหนียวเนี่ยคือก้อนหิน แล้วก็ปรุงแต่ง ต่อไปว่าเนี่ยถ้าก้อนหินมาถูกตัวมันมันก็จะเจ็บ หรือปวด อย่างเดียวกับที่เคยเจอเมื่อ อดีตนะ ความเจ็บปวดทั้งหมดเนี่ยมันเป็นความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นในใจทั้งนั้นเลยล้วนๆเลย แต่ว่าก็ทำให้มันรู้สึก ว่า เกิดความเจ็บปวดทางกายด้วย ไม่งั้นมันไม่ร้องนะ นี่เห็นได้ชัดเลยนะว่า ไอ้ความทุกข์ของหมาตัวนี้เนี่ย มันเป็นเรื่องความคิดล้วนๆเลยนะ ตั้งแต่คิดปรุงแต่งว่าข้าวเหนียวคือก้อนหิน แล้วก็ ย้อนระลึกได้นะถึงความเจ็บปวด ที่เคยเกิดขึ้นจากการโดนก้อนหินขว้าง แล้วก็คิดต่อไปว่าเนี่ยครั้งนี้กูก็คงโดนอีกไม่คงนะ ไม่คงเรียกว่าต้องโดนอีก เรียกว่าเป็นความทุกข์ในความคิดก็ได้ในจินตนาการหรือเป็นทุกข์เพราะความคิด แต่ก็ทำให้มันรู้สึก ปวดจริงจังนะถึงกับร้องออกมา จริงไม่ใช่หมาเท่านั้นนะหรือไม่ใช่หมาตัวนี้เท่านั้นนะที่มัน ถูกความคิด การปรุงแต่ง มาทำให้มันเนี่ยเป็นทุกข์นะ คนเราก็เป็นอย่างนี้อยู่บ่อยๆนะ ทุกข์เพราะความคิด หรือแม้กระทั่งเจ็บป่วย ก็เพราะ ความคิด อย่างผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยนะไปตรวจสุขภาพ ตรวจเสร็จหมอก็บอกว่าคุณ หัวใจรั่วนะ ตกใจมากเลย แล้วแกก็วาดภาพหัวใจรั่วคือหัวใจเป็นรู พอหัวใจเต้น เลือดมันก็ พุ่งออกมา รั่วออกมา แบบนี้ก็ตายสิ โหแกกลับไปบ้านนี่ก็เรียกว่า ห่อเหี่ยวหมดเรี่ยวหมดแรงเลย ไม่เป็นอันทำงานทำงานไม่ได้ที่จริงเนี่ยหมอ ตั้งใจจะบอกชายคนนี้ว่าลิ้นหัวใจรั่ว แต่พูดไม่ครบ พูดไม่ละเอียด ลิ้นหัวใจรั่วนี่ก็ยังใช้ชีวิตตามปกติได้ ออกกำลังกายก็ยังออกได้ แต่ผู้ชายคนนี้อย่าไปเข้าใจว่าหัวใจรั่วเนี่ยมันเป็นโรค ที่น่ากลัว อายุแค่40กว่าเนี่ยกลับไปบ้านได้แค่2 วันก็เข้าโรงพยาบาล และหลังจากนั้นก็เข้าห้อง ICU แล้วก็ไม่ออกมาอีกเลย ตาย เรื่องหัวใจรั่วเนี่ยมันไม่ใช่เป็นโรคร้ายถึงตายนะถ้าดูแลดีๆออกกำลังกายก็ยังออกได้ อย่างชายคนนี้เนี่ยชายคนนี้แกก็เล่นเทนนิสเป็นประจำหัวใจรั่วเรื่องหัวใจรั่วก็ยังเล่นเทนนิสได้แต่พอ คิดว่าหัวใจรั่วตามที่ตัวเองจินตนาการก็หมดเรี่ยวหมดแรง ไม่เป็นอัน ทำอะไรเลย กินไม่ได้นอนไม่หลับ สุดท้ายก็ตาย นี่เรียกว่าป่วยเพราะ ความคิดล้วนๆเลย ถึงแม้ว่าจะมีอาการทางกายบ้างแต่ก็เล็กน้อย ไม่ได้หนักหนาอะไร แต่ที่หนักหนาคือ ความคิด การปรุงแต่ง บางคนนี่ปรุงแต่งถึงตายเลยนะแล้วตายแบบ ไม่ใช่ว่า3 4 5 6 วันถึงค่อยตายนะ ที่ตายแบบ แม้ไม่ถึงกับฉับพลันนะแต่ว่าก็เร็วมากเลย อย่างในอินเดียมันมีนักโทษประหารคนหนึ่งนะ เมื่อถึงวันประหารเนี่ย ก็มีหมอคนหนึ่ง แกก็บอกกับทาง เจ้าที่ราชการว่าเนี่ยไม่ต้องแขวนคอได้ไหม มันมีวิธีอื่นที่ ทำให้เจ็บปวดน้อยกว่านี้แล้วก็ไม่ทรมานมาก เขาบอกเนี่ยวิธีนั้นคือการ ถ่ายเลือดออกมาจากร่างกาย วิธีนี้ ไม่เจ็บเลย ไม่ทรมาน เพราะว่าทางการนี่ก็ยอมนะ ซึ่งคงไม่มีประเทศไหนก็ทำนะแต่ว่านี่ก็ยอมนะ เมื่อถึงเวลาเนี่ยนักโทษประหารเนี่ยก็ถูก ปิดตา แล้วก็ถูกมัดนอนบนเตียง จากนั้นเนี่ย จะเรียกว่าเพชฌฆาตก็ได้นะที่จริงก็คือหมอนั่นแหละ ก็ทำการ ขูดข่วน ที่แขนแล้วก็ที่ขา ทำนองว่าเนี่ยจะ ระบายเลือดออกจากร่างกาย ที่จริงไม่ได้ทำให้เลือดออกเลยนะ แต่เขาก็ ทำให้เกิดความเข้าใจว่าเลือดไหล ออกมาจากร่างกาย เพราะว่ามี การ ปล่อยน้ำลงภาชนะ จากเตียงนะ ภาชนะนี่วางอยู่บนพื้น ก็มีน้ำเนี่ยไหลลงภาชนะ เสียงดังเลยนะ คล้ายๆว่าเลือดนี่กำลังไหลออกจากตัวของชายคนนั้น แล้วตอนหลังเนี่ยเสียงก็ค่อยๆเบาลงเบาลง ทำนองว่าเลือดเนี่ยค่อยๆกำลังจะระบายออกจากร่างกายเกือบจะหมดแล้ว ผู้ชายคนนั้นเนี่ยก็เริ่มเหนื่อยอ่อนเลยนะ น้ำเสียงนี่ก็แทบจะไม่มีแรงเลย และพอเสียงน้ำเนี่ย นะมันหยุด ไม่มีน้ำไหลลงภาชนะ ผู้ชายคนนั้นนี่ก็หมดเสียงเลยไม่มีเสียงเลย สักพักก็เป็นลม แล้ว ไม่ถึงชั่วโมงนะ ก็ตาย หัวใจหยุดเต้น อันนี้มันก็มีการบันทึกไว้นะใน รายงานทางการแพทย์นะ เมื่อหลายสิบปีก่อน นั่นเป็นเรื่องที่ประหลาดมากนะเพราะว่า จริงๆชายคนนั้นเนี่ยไม่ได้สูญเสียเลือดเลยสักหยดนะ ไอ้เสียงดังเนี่ยมันไม่ใช่เสียงเลือดนะมันเสียง น้ำนะ ที่เขาปล่อยลงภาชนะที่วางอยู่บนพื้น แต่ชายคนนั้นเนี่ยคิดว่าเนี่ยเลือดกำลังระบายไหลออกมาจากร่างกายเขา แล้วคิดต่อไปว่าเนี่ยถ้าระบายหมด ฉันก็ตายดิ ความกลัวความตื่นตระหนก นะ และความเชื่อจริงจังว่าเนี่ยตัวเองกำลังจะถูก ระบายถ่ายเลือดออกจากร่างกายจนหมดตัวเนี่ย มันก็ทำให้เขาถึงตายได้นะทั้งที่สุขภาพก็ดีแล้วก็ไม่มีเลือดไหลออกมาจากร่างกายสักหยดแต่ว่า ก็ตายได้นะ อันนี้มัน เชื่อเลยนะว่า กายกับใจนี่สัมพันธ์กันมาก และบางครั้งเพียงแค่ความเชื่อของคนเรา เชื่อว่ากำลังจะถูกทำร้าย ให้ถึงตายก็ทำให้ตายได้จริงๆ นั่นจะว่าไปแล้วนี่ ความเชื่อของคนเรานี่ มันก็น่ากลัวนะ คนเรานี่ถ้าหากว่า ปรุงแต่งไป ในทางลบทางร้ายแล้วก็เชื่อ ความคิดปรุงแต่งนั้นเนี่ย มันก็ทำให้ ถึงตายได้ มันก็มีตัวอย่างเยอะแยะนะ คนเราที่ ล้มป่วยถึงตายเพราะความเชื่อ ทั้งที่ไม่มีอะไรทำกับร่างกายเลยก็มีนะ อย่างก็เคยมี คนเขาไปเห็นเหตุการณ์หนึ่งนะที่ออสเตรเลีย เป็นชนเผ่าพื้นเมืองเขาเรียกอบอริจินเนี่ย คนนี้ก็มีความเชื่อเรื่องการสาปแช่ง การทำเวทมนต์ คล้ายๆกับพวกหมอผีวูดูเนี่ย ก็มีชายคนหนึ่งเนี่ยแกเชื่อเลยนะว่าตัวเองเนี่ยกำลัง ถูกสาปแช่ง นะ ด้วยหมอผีใครก็ไม่รู้ พอทันทีที่แกมีความเชื่อแบบนี้ว่าแกโดนของแล้วนะ ปรากฏว่า ตาแกเหลือกเลยนะ ตาเหลือกแล้วขุ่นมัวเลย ตานี่เป็นสีขุ่นมัวเลย หน้าตาก็บิดเบี้ยว นะ แถมมีน้ำลายฟูมปาก ลำตัวก็บิดเบี้ยว แล้วก็มีการสั่นด้วย ปรากฏว่า หมดสภาพไปเลยนะ เพียงแค่ดูจากใบหน้าสีหน้า อาการที่สั่น เหมือนผีเข้า ลำตัวบิดเบี้ยวแล้วก็ น้ำลายฟูมปากเนี่ย ยังไม่ต้องพูดถึงว่าตัวนี่ซีดนะ ไม่มีเลือดไม่มีแรงนะ ไม่ถึงชั่วโมงก็ตาย จริงๆไม่มีใครทำอะไรเขาเลยนะแต่เป็นความเชื่อล้วนๆ แต่เดี๋ยวนี้เขาก็พบแล้วนะว่าไอ้ ความกลัวความตื่นตระหนก นะมันไม่มีผลนะต่อ หัวใจของคนเรา หัวใจมันเป็นส่วนที่อ่อนไหวมากนะ ต่ออารมณ์ นะแค่ความกลัว ความตื่นตระหนกนี่ก็ทำให้หัวใจหยุดเต้นได้ ในเวลาไม่นาน เรื่องไม่ใช่แค่ความกลัวนะความเศร้า คนที่สูญเสียคนรักคนที่หมดหวังในชีวิตเนี่ย หัวใจเนี่ยก็มีอาการผิดรูปผิดร่าง คนที่สูญเสียคนรักเนี่ยในเวลาไม่นานเนี่ย แล้วตายเนี่ยเพราะว่าร่างหัวใจเนี่ย มันมีลักษณะผิดปกติ แต่อันนี้เนี่ยมันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงนะคือสูญเสียคนรัก นะ คนที่ผูกพันกับคนรัก พอจากไป ก็เกิดความเศร้า หมดหวัง หรือว่าไม่มีแรงจูงใจในการมีชีวิตต่อไป มันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงนะ แล้วก็ผลกระทบต่ออารมณ์ แต่เหตุการณ์ 2-3 ตัวอย่างที่พูดมาก่อนหน้านี้มัน เป็นเรื่องความคิดล้วนๆ อาจจะมี ตัวกระตุ้นบ้างแต่เป็นการกระตุ้นให้เกิดการปรุงแต่ง ไม่ได้ทำให้ ไม่ได้เป็นการทำร้ายร่างกาย แต่สิ่งที่ทำร้ายร่างกายของคนเหล่านั้น รวมทั้งหมาตัวนั้นด้วยคือความคิด จินตนาการการปรุงแต่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยจึงบอกนะว่าอะไรเกิดขึ้นกับเราเนี่ยไม่สำคัญเท่ากับว่าเรารู้สึกกับมันอย่างไร หรือเราคิดกับมันอย่างไร หมานี่มันเจอ ก้อนข้าวเหนียวถ้ามันคิดว่าเป็นก้อนหินมันก็ปวด ร้องเองขึ้นมาทันที หรือคนที่แค่ถูกข่วน ที่แขนที่ขา แต่คิดว่าเนี่ยกำลังถูกระบายถูกสูบเลือดออกจากร่างกาย มันก็ตายได้นะ อะไรเกิดขึ้นกับเราไม่สำคัญเท่ากับว่าเรา รู้สึกกับมันอย่างไรหรือทำกับมันอย่างไร และความรู้สึกเนี่ยหรือมุมมองความคิดเป็นเรื่องของใจทั้งนั้นแหละ และมองในแง่หนึ่งเนี่ยไม่มีทำร้ายไม่มีอะไรที่ทำร้ายเรา ได้รุนแรงเท่ากับจิตใจของเรา สิ่งที่น่ากลัวเนี่ย ที่ทำร้ายเราเนี่ยอย่างรุนแรงนี่ไม่ใช่สิ่งภายนอกนะ ไม่ใช่คำพูดของคนนั้นคนนี้ไม่ใช่ อยู่ที่ดินฟ้าอากาศ แต่อยู่ที่ ใจของเรา ใจที่ปรุงแต่งใจตื่นตระหนก เพราะว่าเนี่ยในอเมริกาเวลาเกิด พายุทอร์นาโดหรือเฮอริเคนเนี่ย เมื่อมีพายุทอร์นาโดเฮอริเคนเกิดขึ้นมีคนตายจำนวนมาก เพราะคนที่ตายจำนวนมากเนี่ย ไม่ได้เจอพายุเฮอริเคนเต็มเต็มเลยนะ หรือไม่ได้เจอพายุทำลายบ้านทำลายข้าวของเลย แต่แค่โดนเฉียดเฉียด แต่ที่ตายเพราะหัวใจวาย หัวใจวายเพราะอะไรเพราะกลัวเพราะตื่นตระหนกเพราะคิดว่าซวยแล้วกู นะ งั้นจะว่าไปแล้วที่ตายนี่ไม่ใช่เพราะเฮอริเคนนะที่ตายเพราะ ใจที่ตื่นตระหนกใจที่ปรุงแต่งไปต่างๆนั่นนะ แม้ว่าจะมีโอกาสเกิดขึ้นมีโอกาส ถูกทำร้ายแต่มันก็ไม่ได้เกิดขึ้นจริง แต่ว่าใจนั่นแหละที่มันทำร้ายเรา ถึงตายได้ พระเจ้าตรัสว่าเนี่ย โจรกับโจรทำร้ายกัน มันก็ไม่ได้สร้างความเสียหายมากเท่ากับจิตที่ ฝึกไว้ผิดหรือจิตที่วางไว้ผิด จิตที่ฝึกไว้ผิดหรือจิตที่วางผิดก็คือจิตที่ปรุงแต่งในทางลบทางร้ายจินตนาการ แล้วก็เชื่อความคิดเชื่อจินตนาการนั้น อันนี้ยังรวมไปถึง จิตที่ยึดติดถือมั่นในสิ่งที่ เป็นอดีตไปแล้ว อันนี้รวมด้วยนะเช่นคนที่สูญเสียทรัพย์บ้านถูกยึดไฟไหม้ หรือสูญเสียคนรักเนี่ย จริงๆความสูญเสียนั้นก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับ สิ่งภายนอกสิ่งนอกตัวแต่ว่ามันพอไปยึดติดถือมั่นวางไม่ได้มันก็ ส่งผลทำร้ายจิตใจ หรือทำให้จิตใจเนี่ยเกิดการปรุงแต่งในทางลบทางร้ายจนกระทั่งมันทำร้าย ร่างกายตัวเอง เริ่มต้นที่หัวใจก่อนนะหัวใจแย่ แล้วหัวใจก็ทำให้ อวัยวะส่วนอื่นนี่ นะพลอย นะเสียหายไปด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ย ให้เราตระหนักว่าสิ่งที่น่ากลัวที่สุดเนี่ยไม่ใช่อะไรอื่นนะ แต่มันคือใจของเรา ใจเนี่ยถ้าหากว่าฝึกไว้ดีนะ ก็สามารถจะนำสิ่งที่ดีมาให้กับเราอย่างที่พ่อแม่ให้ไม่ได้ อันนี้ก็เป็นพุทธภาษิตนะ สิ่งที่ดีที่สุดเท่าที่มนุษย์เราควรจะได้ก็มาจากใจนั่นแหละ แม้แต่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ ก็ทำให้ไม่ได้ นั่นคือความสุขความอิสระ นิพพานเนี่ยนะซึ่งเป็นสุขอย่างยิ่ง แล้วก็เป็น สิ่งที่วิเศษที่สุดนะเท่าที่มนุษย์เรา พึงจะเข้าถึงได้เนี่ย แม้กระทั่งเทวดามารพรหมก็ ไม่อาจจะเข้าถึงได้ดีเท่ามนุษย์ ก็เกิดขึ้นได้บรรลุได้ก็ด้วยใจของเรานั่นแหละ ใจที่ฝึกไว้ดีแม้จะเจอความ สูญเสียเจอความทุกข์เจอความเจ็บป่วยอย่างไร ใจก็ยังผ่องแผ้วอยู่ได้ อย่างนางสามาวดีเนี่ยโดนไฟคลอก ทุกขเวทนาที่เกิดขึ้นกับกายมัน เรียกว่า สาหัสสากรรจ์มากนะถูกไฟคลอกเนี่ย แต่จิตใจของนางนี่เรียกว่า ไม่ทุกข์เลย นอกจากให้อภัยคนที่ ทำร้ายนางหลอกให้นางมาติดกับอยู่ใน คลังผ้าและจุดไฟเผาแล้วเนี่ย ก็ยัง รู้จักวางใจนะท่านใช้คำว่าเอาเวทนาเป็นอารมณ์ ก็คือว่ามีสติรู้เวทนา ไม่เข้าไปยึดในเวทนา หรืออย่างที่หลวงพ่อเขียนว่าเนี่ยเห็นไม่เข้าไปเป็นเห็นความปวดแต่ไม่เป็นผู้ปวด เพราะฉะนั้นแม้กายจะทุกข์อย่างไรนะแต่ว่าใจไม่ทุกข์ อันนี้ก็เรียกว่าสำเร็จได้ด้วยใจ แม้จะเจอทุกข์ที่ทำร้ายกายอย่างไรนะแต่ว่าใจไม่ทุกข์เลย ในทางตรงข้ามถ้าใจ วางไว้ไม่ดีฝึกไว้ไม่ดี หลงเชื่อหลงปรุงแต่งแล้วเชื่อในสิ่งที่ปรุงแต่งได้ง่าย แม้จะไม่มีอะไรเลย นะแต่ว่าก็ใจนี่แหละนั้นก็ปรุงแต่ง ถึงขั้นทำร้ายให้ ร่างกายนะ ถึงตายได้ และไม่มีอะไรประเสริฐกว่าการฝึกใจนะ ไม่มีอะไรประเสริฐกว่าการฝึกใจ ฝึกด้วยสติหรือฝึกให้มีสติฝึกให้มีปัญญา งั้นถ้าใจนะมี การฝึกที่ดีไม่ว่าอะไรเกิดขึ้น กับร่างกายกับทรัพย์สินเงินทองกับงานการ กับคนรักกับความสัมพันธ์ ใจก็ไม่ทุกข์ แต่ถ้าไม่ฝึกเอาไว้เสียแล้วนี่ แม้จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยแต่เชื่อว่า มันมีสิ่งไม่ดีเกิดขึ้น มันก็ สามารถจะ ทำร้ายเราถึงตายได้ สิ่งที่ทำร้ายนั้นไม่ใช่อะไรนะก็คือความคิดปรุงแต่ง หรือเกิดขึ้นเพราะใจ